สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ วันนี้ยายวันก็พาเข้าป่าอีกแล้วค่ะ นะ แล้วว่าวันนั้นน่ะยายวันก็ผ่านมาตรงนี้เหมือนกันนะ และยายวันก็เห็นฝรั่งคู่ผัวเมียเนาะ เขาก็มาจอดรถอยู่ตรงนี้นะคะ นะ เพราะว่าเขาเข็นลูกมาด้วยนะ และเขาก็มาเก็บเห็ดนะคะทุกคน แต่ยายวันไม่คิดว่ามันจะเป็นเห็ดกินได้นะ นี่ นี่ FC เห็นไหมนี่ นี่ค่ะทุกคน มันคล้ายกับเห็ดมันปูนะคะนี่ แต่ยายวันเห็นเขาเก็บอยู่ค่ะวันนั้นน่ะ แต่ยายวันก็ไม่ได้เข้ามานะ ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเห็ดมันปูนะ เพราะว่าเห็ดแบบนี้ยายวันไม่เคยเห็นค่ะนี่ นี่ค่ะ มันคงไม่ใช่เห็ดมันปูนะทุกคน นี่มันขึ้นเต็มนี่เลยค่ะ แล้วฝรั่งเขาเก็บเอาไปประดับบ้านหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขาจะต้องหาอะไรหาของไปประดับหน้าบ้านเขานะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวยายวันพาเข้าไปดูค่ะ แต่ยายวันคิดว่ามันไม่น่าจะใช่เห็ดมันปูนะนี่ นี่ค่ะ นี่ แต่ยายวันไม่เห็นลูกน้อยมันนะ เห็นแต่ตอนมันบานแล้วนะคะนี่ และเห็นเขาจอดเก็บอยู่ตรงนี้ตั้งนานนะทุกคน ยายวันก็ไม่ได้สนใจเนาะ ต่างคนก็ต่างเก็บเห็ดนะ ก็หมานใครหมานมันนะคะ แต่ยายวันไม่คิดว่าเขาจะเก็บเห็ดอันนี้ไปหรอกค่ะ ยายวันคิดว่ามันเป็นเหมือนเห็ดมันปูค่ะ นี่ วันนี้ยายวันเข้ามาดูตรงที่เขาเก็บนะคะ ยายวันก็เลยเห็นค่ะว่าเขาต้องเก็บเห็ดอันนี้ค่ะ นี่ เห็นไหมทุกคน มันขึ้นเต็มป่าเลยนะน่ะ เหลืองอร่ามเลยค่ะ แต่ดูชัดๆ นี่ค่ะ มันไม่เหมือนเห็ดมันปูเลย ยายวันคิดว่าเขาคงจะเก็บเอาไปประดับบ้านนะทุกคน เนาะ มันเป็นช่วงเทศกาลของฮาโลวีนเขาเนาะ นี่ค่ะ ฮาโลวีนเขาอะไรนั่นน่ะ เขาอาจจะเอาไปประดับบ้านนะ นี่ค่ะ หน้าตามันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน ยายวันไม่คิดว่าเป็นเห็ดมันปูหรอกนะคะนี่ โอ้ย ฝรั่งมันเก็บไปมันรู้หรือเปล่าว่าเห็ดอะไรนะ มันกินไม่ได้นะทุกคนเนาะ ใช่ไหมคะทุกคนเนี่ย เห็ดอย่างเงี้ยมันกินไม่ได้นะ แต่ฝรั่งเขาก็เก็บไปค่ะ ยายวันคิดว่าเขาคงจะรู้จักเห็ดแหละ ไม่งั้นเขาก็คงไม่เก็บไปอะนะ วันนี้ยายวันผ่านมาทางนี้พอดีนะ ยายวันก็เลยข้องใจว่าฝรั่งมันพากันเก็บอะไรนะ นี่ นี่ค่ะ นี่ลูกอ่อนๆ เนี่ย ก็เลยเข้ามาดู มันไม่เหมือนเห็ดมันปูเลยนะ มันอาจจะเข้าใจผิดหรือว่า <laughs> เขาดูในหนังสือเนาะ ว่ามันเป็นเห็ดกินได้หรือเปล่า ก็ถึงพากันมาเก็บนะคะทุกคน นี่ค่ะ FC ยายวันไม่คิดว่ามันจะเป็นเห็ดมันปูนะคะ มันขึ้นเต็มนี่เลยนะ เนี่ยมันขึ้นเต็มนี่เลย นี่ค่ะ ขึ้นเต็มนี่เลย แต่ฝรั่งเขาคงจะรู้แหละ ไม่งั้นเขาคงไม่เก็บหรอกเนาะ แต่ยายวันไม่เอาหรอกนะคะ นี่ ยายวันไม่รู้จักค่ะ ยายวันคิดว่ามันไม่ใช่เห็ดมันปูแน่ๆ อะ พอดูท่าทางมันแล้วมันไม่น่าใช่เห็ดมันปูเลย นี่ดูกันชัดๆ อีกดอกหนึ่งค่ะนี่ โอ้ย หักแล้วเพราะมันบานหมดแล้วค่ะ นี่ โอเคค่ะ FC ยายวันหวังว่าฝรั่งเขาคงไม่ท้องเสียนะ นี่ นี่ค่ะ กำลังขึ้นเต็มเลยตอนนี้เนี่ย ลูกน้อยๆ นี่กำลังขึ้นเต็มเลย นี่ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน นี่ เห็ดมันปูหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ นี่ยายวันไม่กล้าเก็บแน่นอน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย